สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า
สำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลงสามช่วงเวลานะครับนั่นก็คือช่วงที่หนึ่งเวลาแปดนาฬิกาช่วงที่สองเวลาสิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีและช่วงที่สามจะเป็นเวลาสิบแปดนาฬิกานะครับ
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
ขณะที่พูดหลิงยี่ยี่โบกมือเบาๆไปที่ข้างลำตัวของเธอและดูเหมือนว่าชั้นของพลังงานจะถูกปลดปล่อยออกมาจากร่างกายของเธอ ในวินาทีต่อมาเธอกลายเป็นลำแสงและหายไปโดยไม่มีเสียงเฉียนเล่ยและหลิวเฟิงยืนอยู่ทั้งสองฝั่งของหลานเซียนหยูตามลำดับในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาความร่วมมือของพวกเขาเป็นไปอย่างเงียบๆทำให้เกิดรูปแบบการต่อสู้โดยมีหลานเซียนหยูเป็นแกนหลัก ทันทีที่หลิงยี่ยี่จากไป เฉียนเล่ยก็ขมวดคิ้วทันทีและพูดว่า ทำไมข้าถึงรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกตินอกจากนี้ตอนนี้พวกเรามากกว่ายี่สิบคนอยู่ด้วยกัน การแสดงด้วยกันมันไม่ดีงั้นเหรอมันจะไม่ปลอดภัยกว่างั้นเหรอ ทันทีที่เขาพูดจบทันใดนั้นเสียงคำรามที่ดังกึกก้องก็ดังขึ้น นักเรียนในชั้นเรียนเยาวชนที่มีพลังสูงทุกคนล้วนตกตะลึงและทุกคนต่างจ้องมอง ไปยังที่ทางที่เสียงนั้นมาจากที่ของพวกเขาเราสามารถเห็นหุบเขาด้านล่างทั้งหมดหุบเขานี้เปิดกว้างมากและภายในนั้นดูครอบงำด้วยพื้นที่ที่เป็นเนินไม่มีพืชพันธุ์และทุกอย่างดูโล่ง เสียงคำรามดังมาจากส่วนลึกของหุบเขาจากนั้นพวกเขาก็เห็นกลุ่มควันอย่างคลุมเครือ สถานการณ์คืออะไร รูเฉียนชุนตะโกนเสียงดัง ระวังตัว ระวังตัวทุกคนแม้ว่าในแง่หนึ่งทุกคนต่างก็มีความสัมพันธ์ที่แข่งขันกันแต่ตอนนี้หลิงยี่ยี่ได้กล่าวว่าการทดสอบที่พวกเขาจะต้องเผชิญคือการเอาชีวิตรอดกล่าวคือการเอาชีวิตรอดนั้นสำคัญกว่าสิ่งอื่นใดคู่แข่งที่ยิ่งใหญ่กว่าของพวกเขาจะมาจากภายนอกไม่ใช่ที่นี่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือความสามัคคีและรวมเป็นหนึ่งไปยังโลกภายนอกเพื่อให้แน่ใจว่ามีเวลาเอาชีวิตรอด หลังจากการฝึกฝนที่ยาวนานทุกคนตอบสนองทันทีมองหาหินเพื่อซ่อนตรงจุดนั้นนั่งยองๆและปกปิดตัวเองให้มากที่สุด มีเสียงคำรามเกิดขึ้นเสียงคำรามที่น่ากลัวดังขึ้นอีกครั้งและเสียงคำรามที่ดังกึกก้องก้องอยู่ในหุบเขาเป็นเวลานาน มีเสียงระเบิดดังขึ้น เสียงทุ้มต่ำดังก้องไปทั่วทั้งหุบเขาจากนั้น เสียงที่หนาแน่นและละเอียดก็ดังขึ้น หลานเซียนโหยมองออกไปและรู้สึกประหลาดใจที่เห็นว่าสิ่งมีชีวิตจำนวนมากออกมาจากที่ใดในหุบเขา และพวกมันกำลังวิ่งไปที่กำแพงภูเขาในทุกทิศทาง เมื่อมองดูใกล้ๆก็พบว่าพวกมันเป็นกิ้งก่าเรียวยาว กิ้งก่าเหล่านี้มีขนาดแตกต่างกัน แต่ตัวที่เล็กที่สุดมีความยาวมากกว่าหนึ่งเมตร ผิวของพวกมันเป็นสีน้ำตาลอมแดง และมีแต้มสีแดงเข้มๆจางๆ ตรงกลางมีแสงสีแดงเข้มไหลเหมือนหินเนิร์ด กิ้งก่าไฟงั้นเหรอ เยอะขนาดนั้นเลยงั้นเหรอ หลานเซียนหยูจำประเภทของสัตว์วิญญาณเหล่านี้ได้อย่างรวดเร็ว กิ้งก่าไฟเป็นสัตว์วิญญาณธาตุไฟ สัตว์วิญญาณที่อาศัยอยู่ในฝูงสัตว์ โดยทั่วไปแล้วจะอยู่รวมกันเป็นฝูงประมาณ ยี่สิบ หรือ สามสิบ ตัว ความสามารถในการป้องกันนั้นแข็งแกร่งมาก โดยทั่วไปพวกมันอาศัยอยู่ใกล้ภูเขาไฟ และมีความสามารถด้านไฟว่ากันว่า กิ้งก่าไฟที่ฝึกฝนมานานกว่า หนึ่งหมื่น ปี สามารถพัฒนาเป็นมังกรไฟได้ นี่เป็นการหลงสายพันธุ์ มันเป็นสัตว์วิญญาณที่ทรงพลังมาก ในเวลานี้มีกิ้งก่าไฟมากกว่าพันตัว ปรากฏตัวในหุบเขา และพวกมันพุ่งไปทุกทิศทุกทางพร้อมกัน และทุกคนในชั้นเรียนเยาวชนพลังสูง บนไหล่เขาจะต้องได้รับผลกระทบจากพวกมันอย่างไม่ต้องสงสัย ถอยกลับไปบนยอดเขา รูเฉียนชุนสั่งอย่างเด็ดขาดโดยไม่ลังเล ในขณะที่พูดเขาเองก็หันหลังกลับและพุ่งไปที่ยอดเขา ไม่มีถนนที่พวกเขาอยู่และพวกเขาถูกล้อมรอบด้วยกำแพงภูเขาสูงชัน แต่สำหรับนักเรียนอย่างพวกเขาในชั้นเรียนเยาวชนที่มีพลังสูง เห็นได้ชัดว่านี่ไม่ใช่งานยาก ทุกคนเข้าใจเช่นกันว่าตัวเลือกที่ถูกต้องที่สุดคือไปที่ยอดเขา หากภูมิประเทศนอกหุบเขาเปิดก็จะหนีได้ง่าย กิ้งก่าไฟมีข้อบกพร่องที่ความเร็วของมัน มันไม่เร็วเป็นพิเศษ พวกเขายังจำลักษณะที่พวกเขาเรียนรู้เกี่ยวกับพื้นดินได้เป็นอย่างชัดเจน มีการแผดเสียงอีกครั้ง กิ้งก่าไฟในหุบเขาเบื้องล่างได้ยินเสียงคำราม และความเร็วในการวิ่งของพวกมันก็เพิ่มขึ้นอย่างกระทันหันจากนั้น หลานเซียนอยู่และคนอื่นๆก็เห็นภาพที่น่าตกใจ ร่างใหญ่ค่อยๆออกมาจากหลังกำแพงภูเขาในหุบเขา สิ่งนี้คือดวงตาของทุกคนแข็งทื่อเล็กน้อย และสิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่าก็คือเมื่อสัตว์วิญญาณเงยหัวขึ้น ดวงตาขนาดใหญ่คู่หนึ่งมองมาทางพวกเขา นี่มันอะไรกันเฉียนเล่ย อดไม่ได้ที่จะกรีดร้อง มันเป็นสัตว์วิญญาณขนาดใหญ่มันสูงกว่า สามสิบ เมตร โดยมีหางขนาดใหญ่รากอยู่ข้างหลัง ลำตัวตั้งตรง ขาและหาง พยุงร่างใหญ่โตเดินเหมือนบินได้ นอกจากนี้ยังมีปีกเล็กๆคู่หนึ่งที่ด้านหลัง ปีกไม่ใหญ่เห็นได้ชัดว่าไม่เพียงพอที่จะพยุงให้บินได้ แต่มันยังคงกระพือปีกอย่างต่อเนื่อง ลดความช้าที่เกิดจากน้ำหนักของมันลงในระดับหนึ่ง และเพิ่มความเร็วของมัน มีปากขนาดใหญ่บนหัว ปลายแหลมและบาง และมีหนามแหลมขนาดใหญ่ที่ยื่นออกมาจากส่วนหัวไปด้านหลัง ตลอดไปจนถึงหาง ทั้งตัวของมันคลุมไปด้วยเกล็ดสีแดงเข้ม และรอบๆตัวของมันในระยะหลายสิบเมตร อากาศจะแสดงระลอกคลื่นคล้ายน้ำ ซึ่งใครๆก็สามารถจินตนาการได้ถึงอุณหภูมิที่สูงรอบตัวมัน ไม่มีใครเคยเห็นสัตว์วิญญาณชนิดนี้แม้แต่ร้านเซียนหยูที่รู้จักสัตว์วิญญาณดีที่สุด แต่ไม่ว่าในแง่ของขนาดหรือรัศมี ทุกคนรู้ว่าพวกเขากำลังมีปัญหาใหญ่ ในการฝึกการเอาชีวิตรอดประเภทนี้ มักจัดในชั้นเรียนเยาวชนพลังสูงมาก่อน แต่การฝึกการเอาชีวิตรอดทั้งหมดที่จัดขึ้น ในตอนนั้นมุ่งเป้าไปที่การฝึกฝนของพวกเขาเอง กล่าวอีกในหนึ่ง พวกเขาจะเผชิญหน้ากับสัตว์วิญญาณที่แข็งแกร่งกว่าหรือคล้ายกับพวกมัน แต่มันไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อน เผชิญหน้ากับการดำรงอยู่ที่ไม่มีใครเทียบได้ ใครก็ตามสามารถเห็นได้ว่าสัตว์วิญญาณขนาดยักษ์ที่อยู่ตรงหน้าเขามีอายุอย่างน้อย หนึ่งหมื่น ปี และมันไม่ได้มีอายุ หนึ่งหมื่น ปีธรรมดา พวกเขาไม่ให้เวลาพวกเขาคิดอีกต่อไป ทันทีที่ชายร่างใหญ่มองมา เขาก็อ้าปากพ่นลูกไฟขนาดใหญ่ใส่พวกเขา ลูกไฟเป็นเหมือนดาวตก ไม่เพียงแต่เร็วมากเท่านั้น แต่ยังรากเปลวไฟหางยาว ระหว่างการบินด้วย ลมหายใจที่น่าสะพรึงกลัวดูเหมือนจะทำให้โลกลุกเป็นไฟ ลูกไฟมหึมา พุ่งทวนลม เมื่อพ่นออกมาครั้งแรก มีเส้นผ่าศูนย์กลางหนึ่งเมตร แต่เมื่อเข้าใกล้กำแพงภูเขา ก็มีเส้นผ่าศูนย์กลางห้าเมตรแล้ว เปรียบได้กับปืนหลักของยานประจันบานขนาดเล็ก วิ่งเร็วเข้า ข้าไม่รู้ว่าใครตะโกน นักเรียนทุกคนในห้องเรียนเยาวชนพลังสูงพยายามอย่างเต็มที่ หลังหันหลังกลับและวิ่งหนี คราวนี้ไม่มีใครสนใจในการจัดทัพอีกต่อไป และสิ่งแรกที่ต้องทำคือหลีกเลี่ยงการโจมตีของชายร่างใหญ่คนนี้ให้ได้มากที่สุด หลานเซียนหยูตอบสนองอย่างรวดเร็ว คว้าเฉียนเล่ยด้วยมือซ้ายและจับแขนของหลิวเฟิงด้วยมือขวา ย่าเงินครามที่มีลวดลายสีทองในมือขวาของเขาปรากฏขึ้นทันที แทนที่จะงอฝ่ามือไปด้านหลัง มันพันรอบตัวหลิวเฟิง หลังจากการฝึกฝนของเขามาถึงวงแหวนที่สอง เขาค้นพบว่าเมื่อช่วยหลิวเฟิงและเฉียนเล่ย เขาเพียงแค่เอาย่านเงินครามสีเงินมาพันรอบตัวพวกเขาดังนั้น แม้ว่าจะไม่มีการสัมผัสกัน ตราบใดที่ย่านเงินครามสีเงินสัมผัสกัน ผลเสริมก็เหมือนกัน หลิวเฟิง ยกหอกมังกรขาวของเขาออกมาแล้ว วงแหวนวิญญาณสีเหลืองสองวงโผล่ออกมาจากใต้เท้าของเขา หางของหอกกระแทกเข้ากับกำแพงหินและพุ่งออกไป เช่นเดียวกับแสงและเงาสีขาว เขาพาหลานเซียนหยูและเฉียนเล่ยตรงออกมาจากไหล่เขา ด้วยพลังของหลานเซียนหยูความเร็วของเขาไม่เพียงเร็วมากเท่านั้น แต่ยังควบคุมได้อีกด้วย ร่างนั้นหมุนตัวไปในอากาศอย่างสง่างาม และหลังจากปีนขึ้นไปเจ็ดหรือแปดเมตรในพริบตา เขาก็หันกลับมาและเข้าใกล้กำแพงภูเขาอีกครั้ง หอกมังกรขาวค้ำยันบนกำแพงภูเขานำพาพวกเขาทั้งสองปีนต่อไปได้อย่างรวดเร็ว มีเสียงระเบิดดังขึ้น เสียงคำรามของภูเขาสั่นสะเทือน และพื้นดินสั่นสะเทือนดังขึ้น ลูกไฟขนาดใหญ่พุ่งเข้าใส่หลบอย่างดุเดือด ทันใดนั้นทรายและหินก็ปลิวหายไป และมีคลื่นเสียงขนาดใหญ่พร้อมกับคลื่นไฟที่น่าสะพรึงกลัว ชั้นของหมอกน้ำแข็งที่ปล่อยออกมาจากร่างกายของหลานเซียนหยูห่อหุ้มเฉียนเล่ยและหลิวเฟิงไว้ให้มากที่สุด ต้านทานอุณหภูมิสูงขึ้นอย่างกระทันหัน แต่ทว่าคลื่นกระแทกที่ทรงพลังยังคงส่งพวกเขาทั้งสามคนขึ้นไป หลานเซียนหยูดึงเฉียนเล่ยไว้ข้างๆเขา และปกป้องเขาต่อหน้าเขา ในขณะที่ชั้นน้ำแข็งควบแน่นอยู่ข้างหลังเขา ปิดกั้นเฉียนเล่ยด้วยร่างกายของเขา และในขณะเดียวกันก็ช่วยหลิวเฟิง ป้องกันคลื่นกระแทกจำนวนมาก ชั้นของแสงสีทองส่องประกายออกมาจากร่างกายของเขา เมื่อคลื่นกระแทกกระทบร่างกายของเขา แม้ว่าพวกเขาจะถูกพาออกไปหลานเซียนหยูรู้สึกได้อย่างชัดเจนถึงพลังที่แข็งแกร่งที่แผ่กระจายไปทั่วร่างกายของเขาตรงกันข้าม พลังจิตวิญญาณกลับเพิ่มขึ้นอย่างมาก ทักษะวิญญาณที่สองของย่าเงินครามลวดลายสีทอง ร่างกายที่ครอบงำ หลานเซียนหยูที่เข้าสู่สถานะร่างกายสุดยอดในทันที สามารถลบล้างพลังโจมตีได้อย่างมาก และในขณะเดียวกันก็เปลี่ยนส่วนหนึ่งของมันให้กับตัวเขาเอง ในเวลานี้พวกเขาไม่สามารถมองเห็นกลุ่มเยาวชนพลังสูงที่เหลือได้อีกต่อไป และพวกเขาไม่รู้ว่าคนอื่นๆตอบสนองต่อผลกระทบของลูกไฟขนาดใหญ่ในตอนนี้ได้อย่างไร หลิวเฟิงปีนขึ้นไปอย่างต่อเนื่อง ด้วยการเพิ่มขึ้นของย่านเงินครามที่มีลวดลายสีทอง เขาสามารถควบคุมความเร็วของตัวเองได้อย่างแข็งแกร่ง หอกมังกรขาวดูเหมือนจะมีชีวิตทุกครั้งที่เขาแตะเบาๆบนกำแพงภูเขา เขาก็สามารถนำพวกเขาสองคนขึ้นไป เจ็ดหรือแปดเมตร หลังจากการปิดกั้นขึ้นกระแทกแล้วหลานเซียนหยูก็หันศีรษะและมองลงมาจากภูเขา สัตว์วิญญาณขนาดยักษ์ก้มหัวลงมา กัดกิ้งก่าไฟขนาดใหญ่แล้วกลืนเข้าไปสามหรือสองครั้ง เมื่อตัวมันเหวี่ยงข้ามไปหางขนาดใหญ่ของมันก็กวาดไปทั่ว กวาดเอาชิ้นส่วนของกิ้งก่าไฟออกไปโดยตรงจากนั้นเท้าใหญ่ก็พุ่งเข้ามาหาพวกเขา ในเวลานี้หลานเซียนหยูยังเห็นนักเรียนบางคนในชั้นเรียนเยาวชนพลังสูง นอกจากนี้ยังมีผู้ที่ปีนขึ้นไปเช่นพวกเขาเช่นกลุ่มของจินเชียงที่เก่งในการบินและกลุ่มของหลู่เฉียนจุนที่ทรงพลังแต่อีกกลุ่มเลือกที่จะตกลงไปถูกต้อง เมื่อลูกไฟมาถึงและดูเหมือนไม่สามารถหลบได้ เราจะเปิดระยะให้เร็วที่สุดได้อย่างไร เราต้องตกลงไป ดังนั้น นักเรียนชั้นเยาวชนพลังสูงอีกสี่กลุ่มจึงเลือกที่จะกระโดดลงจากแท่นบนภูเขาทันที พวกเขาหลบลูกไฟได้ดีกว่า เพียงแค่จัดการกับก้อนหินที่กลิ้งลงมาจากท้องฟ้า แต่ทว่าการกระทำเช่นนั้นจะทำให้ระยะห่างระหว่างพวกเขากับสัตว์วิญญาณสั้นลงอย่างไม่ต้องสงสัย และในขณะเดียวกันพวกเขาจะต้องลุกเป็นไฟด้วยกิ้งก่าไฟที่วิ่งวุ่น เซียนหยูนี่มันบ้าอะไรกัน เฉียนเล่ยถามด้วยความหวาดกลัว เขาคุ้นเคยกับการปกป้องของหลานเซียนหยูมานานแล้ว ในระหว่างการฝึกปกติหลานเซียนหยูมักจะปกป้องเขา ใครทำให้เขาอ่อนแอที่สุด หลานเซียนหยูกล่าวว่า ความรู้สึกของเจ้าถูกต้อง ตอนที่หลิงยี่ยี่หายตัวไป ชายร่างใหญ่ตัวนี้ควรได้รับการปล่อยตัวแล้ว พลังจิตทั้งหมดของเฉียนเล่ยไม่ด้อยไปกว่าหลานเซียนหยูในตอนนี้ และมีมากกว่า สี่ร้อยห้า เมื่อพลังวิญญาณของเขาทะลวงผ่านวงแหวนที่สอง พลังจิตของเขาก็เติบโตอย่างรวดเร็วและหลานเซียนหยูกล่าวในเรื่องนี้ยิ่งไปกว่านั้น เฉียนเล่ยยังมีสัญชาตญาณที่เฉียบแหลมเป็นพิเศษ และตรวจจับอันตรายได้ดี ข้าไม่รู้จักสัตว์วิญญาณชนิดนี้เหมือนกัน มันน่าจะเป็นสัตว์วิญญาณกลายพันธุ์ ดูจากรูปลักษณ์แล้วน่าจะเป็นกิ้งก่าไฟ ข้าไม่รู้ว่ามันฝึกฝนมานานเท่าไหร่แล้ว อาจจะเป็นหมื่นปี หรือมากกว่านั้น เพราะว่าแม้แต่กิ้งก่าไฟจะพัฒนาเป็นมังกรไฟ มันก็ไม่มีปีก แต่มันมีปีกและเกล็ดสีแดงทั่วตัว ข้าสงสัยว่ามันกำลังพัฒนาเป็นมังกรจริงๆ เนื่องจากการกลายพันธุ์ของมังกรแดง หลังจากสงบสติอารมณ์หลานเซียนหยูก็ตัดสินสัตว์ประหลาดตัวนี้แล้ว แม้ว่าสัตว์ประหลาดตัวนี้จะยังไม่ใช่มังกรที่แท้จริง แต่มันอยู่ไกลเกินระดับของมังกรดิน ไม่ต้องพูดถึงพวกเขาแม้แต่ผู้ที่แข็งแกร่งบางคน ที่มีวงแหวนที่หกและเจ็ดก็อาจไม่สามารถจัดการกับพวกมันได้ นั่นคือตายอย่างแน่นอน ตอนนี้พวกเขาเข้าใจอย่างถ่องแท้แล้วว่าทำไมหลิงยี่ยี่จึงดูแปลกๆเล็กน้อยเมื่อเธอจากไป ข้าเกรงว่ามันจะเป็นช่วงเวลาแห่งความเงียบสำหรับพวกเขา มังกรแดงไฟดิน นี่คือชื่อที่หลานเซียนหยูคิดขึ้นชั่วคราวสำหรับสัตว์ประหลาดร่างใหญ่ตัวนี้ ในเวลานี้ดวงตาของมังกรแดงไฟดิน ขนาดใหญ่ไม่ได้มองไปที่กลุ่มคนทั้งสามที่กำลังหลบหนีอย่างรวดเร็วบนภูเขา แต่มุ่งตรงไปที่กลุ่มคนสี่กลุ่มที่กำลังตกลงไปด้านล่าง ไม่ต้องสงสัยเลยว่าดูเหมือนว่าเขาจะสนใจมนุษย์มากกว่ากิ้งก่าไฟพวกนั้นมาก และพวกกิ้งก่าไฟก็เริ่มโจมตี กลุ่มนักเรียนวัยรุ่นพลังสูงทั้งสี่กลุ่มแล้ว เซียนหยู เจ้าคิดว่าข้าสามารถเรียกสัตว์วิญญาณที่แข็งแกร่งเช่นนี้ในอนาคตได้หรือไม่ ดวงตาของเฉียนเล่ยเป็นประกาย เนื่องจากเขาได้รับการช่วยเหลือจากหลานเซียนหยู การอัญเชิญของเขาจึงน่าเชื่อถือมากขึ้น และดูเหมือนว่าจะมากหรือน้อย เชื้อสายมังกร แม้ว่าจะแตกต่างกันทุกครั้งแต่ความแข็งแกร่งก็ไม่ธรรมดา หลานเซียนหยูชำเลืองมองเขาและพูดว่า นี่เจ้าลองนึกถึงคำถามนี้ หลังจากที่มันปรากฏขึ้น แต่ทว่าคนที่เจ้าช่วยไว้เมื่อครั้งที่แล้วยังอยู่หรือไม่ ใช่แน่นอน ข้าเป็นคนที่เชื่อถือได้ เฉินเล่ยตบหน้าอกของเขาทันที หลิวเฟิงพูดขึ้นว่ามันค่อนข้างที่จะไร้ยางอายเหมือนเจ้า ข้าชื่นชมความไร้ยางอายของเจ้าจริงๆ ไปให้พ้น เฉินเล่ยพูดด้วยความโกรธ มีเสียงคำรามดังขึ้น มันเป็นเสียงคำรามที่สั่นสะเทือนท้องฟ้าอีกครั้ง มังกรแดงไฟดินเปิดปากของมัน และลูกไฟขนาดใหญ่ลูกที่สองก็พ่นไปทาง คนทั้งสี่กลุ่มด้านล่างแล้ว ในเวลานี้เพื่อจัดการกับกิ้งก่าไฟที่มาจากทุกที่ทุกทาง คนทั้งสี่กลุ่มเพิ่งรวมตัวกัน และเริ่มการต่อสู้กับกิ้งก่าไฟเหล่านี้ การมาถึงอย่างกระทันหันของลูกไฟขนาดใหญ่ เป็นเพียงหายนะสำหรับพวกเขา จู่ๆหลานเซียนหยูก็มีความคิดขึ้น และพูดกับหลิวเฟิงที่พาพวกเขาหลบหนี เร็วเข้า ออกห่างจากจินเซียง และหลู่เฉียนชุน มังกรแดงไฟดินดูเหมือนจะชอบโจมตี สถานที่ที่มีคนพลุกพล่าน ใช่ ตั้งแต่วินาทีที่มันปรากฏตัว มันก็โจมตีใส่พวกเขาทันทีโดยไม่ลังเล แต่เมื่อทั้งสองฝ่ายแยกจากกัน มันไม่แม้แต่จะมองมาทางด้านนี้ และเลือกที่จะโจมตีกลุ่มคนทั้งสี่กลุ่มที่อยู่บนพื้นโดยตรง ทั้งสองด้านแตกต่างกันอย่างไร จำนวนคนนั่นเอง จิตใจของหลานเซียนหยูนั้น ยืดหยุ่นมาก หลังจากการเรียนกับหยินเทียนฟานมาหลายปี เขาจะไม่ยืดหยุ่นและไม่สามารถตามจังหวะของอาจารย์ได้อย่างไร นอกจากนี้จู่ๆเขาก็มีความคิดขึ้น เมื่อหลิงยี่ยี่กล่าว เมื่อเธอแนะนำว่าวิธีการต่อสู้ให้พวกเขาทำงานเป็นกลุ่ม แม้ว่าคำพูดจะไม่พูดอย่างนั้น แต่เหมือนจะบอกอะไรบางอย่างกล่าวอีกในหนึ่ง พวกเขามีแนวโน้มที่จะเผชิญกับการโจมตีโดยตรง จากมังกรแดงไฟดิน งั้นแบ่งเป็นกลุ่มย่อยดีกว่าไหม หรือจะมีอะไรเปลี่ยนแปลง หลานเซียนโหยไม่มั่นใจในสิ่งเหล่านี้ในตอนนี้แต่เขาต้องลอง มังกรแดงไฟดินนั้นน่ากลัวจริงๆ และไม่มีใครสามารถเพิกเฉยต่อการโจมตีของมันได้ หากเจ้าต้องการอยู่รอดในสถานการณ์นี้ ก่อนอื่นเจ้าต้องหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับการโจมตีโดยตรงให้ได้มากที่สุด หลิวเฟิงเชื่อในการตัดสินใจของหลานเซียนหยูเสมอ สามคนในกลุ่มหนึ่งในนั้นจะต้องมีแกนหลัก และไม่ได้เป็นแกนหลักในการต่อสู้เท่านั้น แต่ยังเป็นแกนหลักของคำสั่งอีกด้วย หลิวเฟิง เพียงแวบเดียวก็ไม่เป็นไร และปีนขึ้นไปอีก และหลบไปไกลๆ มีเสียงระเบิดดังขึ้น ลูกไฟลูกที่สองจากด้านล่างระเบิดอีกครั้ง คลื่นไฟที่น่าสะพรึงกลัวโหมกระหน่ำ และกิ้งก่าไฟตัวใหญ่ปลิวหายไป ในเวลาเดียวกันมีนักเรียนจากชั้นเรียนเยาวชนพลังสูงที่ปลิวหายไปโดยธรรมชาติ พวกเขาไม่เคยคิดว่าการทดสอบครั้งนี้จะเป็นเรื่องน่าสลดใจเช่นนี้ และพวกเขาจะต้องเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้ที่ไม่สามารถต่อกรได้เลย มีคนทั้งหมด สิบสอง คนใน สี่ กลุ่ม และ เจ็ด คนถูกคลื่นไฟทำลายล้างในทันที ส่วนที่เหลือทั้งหมดถูกระเบิด และกระจัดกระจายไปทุกทิศทุกทาง ไม่ใช่ว่าพวกเขาไม่ต้องการหลบ แต่เมื่อเผชิญหน้ากับการล้อมของกิ้งก่าไฟจากทุกทิศทุกทาง ไม่มีโอกาสที่พวกเขาจะหลบได้เลยในทันที มันเป็นการสูญเสียอย่างหนัก หลานเซียนหยูให้ความสนใจกับสถานการณ์ต่อไปนี้ เมื่อคนเจ็ดในสิบสองคนถูกคลื่นไฟกลืนกิน และถอนตัวออกจากการทดสอบเขาก็สังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงของมังกรแดงไฟดินทันที มังกรแดงไฟดินเงยหน้าขึ้นและมองไปบนยอดเขา เดิมทีหลานเซียนหยูทั้งสามกลุ่มและคนอื่นๆอยู่ไม่ไกลจากกันดังนั้น พวกเขาจึงค่อนข้างใกล้ชิดเมื่อปีนขึ้นไป ในเวลานี้หลานเซียนหยูและคนอื่นๆเปิดระยะห่าง และทั้งสองกลุ่มคือหลู่เฉียนชุนและจินเชียง ดูเหมือนจะอยู่ใกล้กันมาก จินเชียงและคนอื่นๆสามารถบินได้ดังนั้นพวกเขาจึงติดตามหลู่เฉียนชุนอย่างตั้งใจ ใครล่ะจะไม่อยากคบกับคนที่แข็งแกร่งที่สุด สำหรับหลานเซียนหยูความสัมพันธ์ระหว่างทุกคนไม่ค่อยดีนักโดยธรรมชาติแล้ว ไม่มีความตั้งใจที่จะเข้าใกล้ สถานการณ์ด้านล่างน่ากลัวมากจนพวกเขาไม่ได้สังเกตเห็นหลานเซียนหยูและคนอื่นๆที่ทำตัวเหินห่าง
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ